เราดึงผมถูกไหม เจนหันกลับมาต่อยที่เจฟปกติถูกไหมหันกลับมาต่อยนี่พยายามดึงนะแต่มันต่อยยังไงมันก็สู้ไม่ได้เพราะโดนดึงหัว อ่ะ การ submission หรือการหักแขนนะคุณหลิวเรียกว่า submission เป็นการป้องกันตัว หักแขนชื่อว่าอเมริกาน่า ท่านี้เรียกว่าอเมริกาน่า ท่านี้เรียกว่า armbar โอเคอเมริกาน่าคือ เจนเนี่ยเอาแขนเนี้ย เหวี่ยงมาจากข้างหน้า แล้วเข้าทำการล็อกและหนีบแขนเจฟเอาไว้ที่หน้าอก ในขณะที่หนีบเนี่ยใช้อีกหนึ่งแขนทำให้แขนของตัวเองเนี่ยแน่นขึ้นและล็อกขึ้น เสร็จแล้ว เนี่ยขณะที่ทำเนี่ยตอนนี้แขนของเจฟข้างในเนี่ยเป็นรูปนี้อยู่ เจฟยังไม่รู้สึกเจ็บ จนกว่าจะถูก งัดข้อศอกให้สูง งัดข้อศอกให้สูง วิธีการงัดข้อศอกให้สูงของเจนก็คือการแอน สะโพกขึ้นแอนอกขึ้นแล้วก็งัดข้อศอกของเจฟให้สูงขึ้น เจฟรู้สึกว่าเจ็บ เลยตบ เขาเรียกว่า tap ตบคือยอมแพ้ ถามว่าทำไมต้อง tap ไม่ tap ก็หักสิคะ ความรู้สึกของการเจ็บเนี่ยมันจะไปเจ็บที่ข้อศอกและหัวไหล่ เดี๋ยวเราจะได้ฝึกกันเดี๋ยวเราจะเข้าใจว่าอ๋อมันเจ็บแบบนี้นี่เอง โอเคเอาใหม่ดูจากมุมด้านหลังดูจากมุมด้านหลัง เจนหันหลัง เราดึงเดินดึงผม เจนหันกลับมา เหวี่ยงแขนแล้วล็อกเห็นไหมการล็อกคือล็อกง่ายมากเลย เหวี่ยงเสร็จปั๊บหนีบเอาไว้ที่หน้าอกแล้วเอาอีกมือหนึ่งประกบงัดขึ้น เสร็จแล้วแค่แอนพุงขึ้นเห็นในช้าๆช้าๆเห็นแขนเจฟไหม ตอนนี้แขนเจฟ ยังไม่ค่อยงอเท่าไหร่ มันจะกลายเป็นรูปนี้ต่อเมื่อเจนเริ่มแอนอกขึ้นเห็นไหมจะเริ่มบิดขึ้นแทบ เจ็บรู้สึกว่าเจ็บ อันนี้ชื่อว่าอเมริกาน่า ชื่อนี้คืออเมริกาน่า เจ็บค่ะเดี๋ยวตอนเรียนเดี๋ยวรู้ค่ะตำแหน่งท่านี้สามารถใช้ในตำแหน่งนอนได้ด้วยเจฟนอน กรณีที่เรานั่งคล่อมเพื่อนแล้วนั่งคล่อม เมาส์โอเค สมมุติว่า เราอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบแล้ว แต่คนนี้มีการดีดแรงเอาแขนดันเพื่อนด้วยดีดแรงดีดแรงดิ้นดิ้นดิ้นโอเค เวลาคนข้างล่างดิ้นเนี่ยส่วนใหญ่จะพยายามใช้มือผลักถูกไหม เพราะอะไรเพราะเรานอนอยู่กับพื้นนะเราไม่รู้จะทำยังไงให้เราหนีได้เราก็เลยเอามือผลักเขาออกไป ทุกครั้งที่เขาผลักเราอ่ะ หมุนหัวทางนี้หน่อยไม่ใช่หมุนหัว ทุกครั้งที่เขาผลักเราเนี่ย เขามักจะให้แขนยื่นออกมา เหยียดแขนนี้ผลักเจน ผลักเจน โอเค สิ่งที่เราได้คือเราได้แขนมานะ ข้างๆตัวเราคือแขนเขา เราจะทำการผลักแขนเขาลง เจนอเมริกาน่า tap โอเค